ผู้ร่วมอุดมการณ์อีก2 คนนะ เมื่อวานไปทำอะไรมา
เราไปเข้าป่า คืออีกนิดเดียวเราจะถึงแล้วแต่เราก็ไม่ถึงอะเรากลับก่อนเพราะว่ามันมืดแล้ว อีก10 นาทีรถออก
เออโคตรช้าเลย
ไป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 อยู่ไหนอยู่ไหน เกือบไม่ทัน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดปกติ
ปกติ
เอาดีๆจะเทสเสียง
ตอนนี้เราอยู่ที่น่านค่ะ ตอนนี้เราหลงทางค่ะ ไปสู้สู้ไปเลย เอื้อ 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 ไปเร็ว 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 ดูนะ จากทางข้างหลัง ไปค่ะ เราจะไปกันแล้วนะคะ เราจะไปหาเพื่อนที่ศูนย์บริการ เพราะว่าเมื่อคืนเรา อะไรคะ เราหลงทาง พี่คะเช็คเอาท์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็จะได้เจอกับเพื่อนๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา
หลังจากที่พลัดพรากกันมานานไป
อันนี้คือ 2
ไก่ทอดกินหมดแล้ว
ไก่ทอด
สมาชิกที่หลงทางนะฮะไม่ถึงป่า
ใช่ครับ
โอเค
I'm hungry
I going
ระวังไปค่ะ
Thank you เหรอ
เออ
ยอด
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เดี๋ยว Let's go แดดร้อน พร้อมแล้วนะฮะ ผู้ร่วมอุดมการณ์เราพร้อมที่จะไปกางเต็นท์กันแล้วนะฮะ
009
กับ010 ได้บัตรมาแล้วนะฮะ กับสติกเกอร์ ให้รับจุบ คาดหวังอะไรกับงานนี้บ้างครับ
คาดหวังกินเบียร์ มากินเบียร์มาฟังบรรยากาศชิว
อ๋อ นี่ไหม ตรงนี้ไหม จุ่มกันสามเหลี่ยม
ๆโอเค
โอเคทำการกางเต็นท์นะ กางเต็นท์ก่อน
ข้าวหลามค่ะ
ถึงที่งานเรียบร้อย ตอนนี้กางเต็นท์กันแล้วเรียบร้อยนะ
อันนี้ไข่ไก่ใช่ไหม
นี่เต็นท์ A เต็นท์ B แล้วก็เต็นท์ C
ABC
A B C
เมื่อไหร่เราจะแนะนำสมาชิก เอาเราก็ไม่พูดเลย
ม่วนก่อ
ม่วน ขายบะม่วนห้าม่วน ขายบะเมาห้าเมา โจอะ เล็ก โชว์ไป เก๋ไหมเก๋
ถืออยู่นั่นแหละถืออยู่นั่นแหละ ปะกูพาไป
สายลมโบกพัดโชยมา ย้ำเตือนหัวใจได้ผ่อนคลาย
ที่นี้เป็นที่เดียวที่มี
แล้วดวงตา ที่ชวนฝัน ไฟ ปรากฏอีกครั้ง คงเก็บมัน เอาไว้โดยไม่รู้ตัว คืนวันของเรานั้น บันทึกในแสงดาว กี่วันแล้ว เอาเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืน
เช้าสดใส เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
รับ
รับแดดอีนะ เดี๋ยวไปวัดกันต่อนะฮะ
หัว
เดินทริปสายบุญ
เมื่อคืนทำบาป
เมื่อคืนทำบาปวันนี้ทำบุญเฮ้ย
วันนี้ทำบุญ
อ่ะไม่ต้องสะบัดหรอ
สะบัดทำไมอ่ะ
ทำไมไม่สะบัดอ่ะ
อย่างเงี้ย
สะบัดโอ้ย
โอ้ย
สะบัดต่อไม่ร้อน
สับปะริคีโบ ต้อง
เมียคุมงานนะผัวทำงาน
โอ้ย
แพ็ค
ปิกมิดยูกติกติกยู มิด ยูกติกติกยู ตอนจะมีปะมีงงงงง
ดี
แบบมันปะกะกงกงกง
นั่นอะ เขาว่าไงเนี่ยอ้วน
โอ้ย อย่างเงี้ย
ยังอยู่ใน memory ความทรงจำของเปิ้น
ป้า
บางทีฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์อ่ะมันน้อยไปสำหรับความรักของเรา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
เชียงใหม่
ไม่ใช่ อะไร
<laughs> ยัง
ปิดคลิปกันด้วยภาพบรรยากาศของเพื่อนๆทุกคนนะ
กล้วยฉาบบ่ครับ
กล้วยฉาบน่าน
กินกล้วยฉาบไหมครับ
กล้วยฉาบน่านอร่อยมาก
ทริป4 วัน 3 คืนวันนี้จบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
เจอกันขุนตาล
อะไรนะ
เจอกันขุนตาล
คลิปหน้า
เฮ้